สวัสดีค่ะ พบกับ Zabzaa พาเที่ยวเช่นเคยนะคะสำหรับทริปแรกของเราวันนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะไหมอยู่ที่คลองสระแก้วนะคะตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ค่ะ วันนี้นะคะไหมพาเพื่อนๆมาพายเรือคายักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะว่าน้ำจืดที่ใสสะอาดไหลเย็นที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ คลองสระแก้วเป็นลำน้ำคลองธรรมชาติมาร้อยปีค่ะ ไหลมาจากสระกงซี่ของภูเขาสระนะคะ ลักษณะไม่ใช่น้ำตกค่ะ ที่บ้านในสระตำบลเขาทอง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่นะคะ โดยไหลผ่านป่าดิบและป่าพรุ มีความยาวไปถึงท่าสะพานเหล็กค่ะ ประมาณ สองพัน เมตรนะคะ แล้วจะไปสุดปลายทางไหลลงทะเลที่บ้านท่าด่านฝั่งอันดามันค่ะ น้ำในคลองเป็นน้ำจืดที่สะอาดใส มีพันธุ์ปลามากมาย มีนก มีป่าไม้ ภูเขา และธรรมชาติอันสวยงามที่สุดค่ะ โดยที่มีชาวบ้านในสระส่วนหนึ่งได้ช่วยกันรักษาธรรมชาติและระบบนิเวศ จึงได้จัดทำโครงการล่องคลองสระแก้วอนุรักษ์ธรรมชาตินี้ขึ้นมานะคะ โครงการนี้ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อพัฒนาปรับปรุงคลองน้ำให้กลับคืนธรรมชาติให้มากที่สุด และใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกระบี่ และได้รับอนุญาตจากสำนักงานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์จังหวัดภาคใต้เขตสอง และร่วมกรมธรรม์ประกันภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะค่ะตอนนี้นะคะไหมก็อยู่กับคุณบุญชูนะคะซึ่งเป็นกรรมการดูแลที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับคุณใหม่พอดีครับ ครับ ครับผมล่องคลองสระแก้วครับครับ
ค่ะ ค่ะคุณบุญชูแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อบุญชูบุตรชิวนะครับเป็นกรรมการของหจกล่องคลองสระแก้วผมเป็นอดีตข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับผม
ค่ะ ไหมอยากทราบความเป็นมาของคลองสระแก้วที่นี่หน่อยค่ะ
คลองสระแก้วนะครับจริงๆแล้วมีมาเป็นตั้งแต่ ดึกดำบรรพ์นะแต่ว่าเนื่องจากว่าคลองนี้เป็นคลองน้ำจืด
ค่ะ ค่ะ
ที่ไหลมาจากภูเขาสระภูเขาสระเรานี้มีชื่อเสียงมาก
ค่ะ
ระดับเลโอนาร์โด
ค่ะ
ขับเข็นลงมาแล้ว
โอ
และใน้คลองนี้แต่ทำหนังฮอลลีวูดอีกสองสามครั้งแล้ว
โอ้ค่ะ
ทีนี้ครับมันเป็นน้ำจืด ประกอบกับกระบี่มันมีแต่ทะเล
ค่ะ
มีเกาะพีพีมีเกาะอ่องผมก็เลยคิดว่ามีคิดกันในในชุมชนว่าอยากทำตรงนี้เป็นที่เล่นน้ำจืดแล้วก็พายเรือ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็เลยจุดเล่นน้ำจืดนะครับขึ้นไป จากที่เราลงที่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 ท่านะครับ
ค่ะ
ขึ้นไปภูเขาสามร้อยเมตรนั่นเป็นน้ำจืดเป็นต้นน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ในจุดที่เราพายเรือนี้ลงไปมาหนึ่งกิโล
ค่ะ
แล้วถ้าไปหนึ่งกิโลก็ไปออกที่ทะเลครับฝั่งอันดามัน
อ๋อ ค่ะ
ครับและพายเรือนี้ไปกลับก็สองกิโล
สองกิโลนะคะ
ครับ ครับครับผม
ค่ะแล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาพายเรือคายักเหมือนที่ไหมพายวันนี้ค่ะเอ่อมีค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ อ๋ออย่างนี้นะครับของผมอันดับแรกก่อนคือที่จอดรถไม่เก็บนะ
ค่ะฟรีนะคะ
ครับ ไม่เก็บไม่เก็บ
ค่ะ
ห้องห้องห้องน้ำห้องส้วมห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เก็บ
ค่ะ
เราถือบริการนักท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าร้านค้าก็เป็นร้านค้าชุมชนนะ
ค่ะ
ก็ช่วยกันดูแล
ค่ะ
ทีนี้เรากำหนดอันดับแรกคืออัตราค่าธรรมเนียม
ค่ะ
คือช่วยในการบำรุงสถานที่
ค่ะ
ผู้ใหญ่ยี่สิบบาทเด็กสิบบาท
อ๋อ
คนไทย ถ้าเป็นฝรั่งก็ผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบ
ค่ะ
แต่ฝรั่งถ้ามาคนไทยฝรั่งห้าสิบบาทนะ
ค่ะ
เพราะทำไมเขาก็ถามว่าทำไมอย่างนี้พอถ้าฝรั่งมาคนไทยเราไม่ต้อง take care มาก
อ๋อ ค่ะ
เราก็ลดให้ไม่มีที่ไหนเหมือนกับแบบนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ราคาค่าเช่าเรือคายักนะคะ
พอค่าเช่าเรือนี่ครับเฉลี่ยแล้วคือเอาง่ายครับเรือนี้ปกติจะคิดเป็นลำ
ค่ะ
เอ่อถ้าสองที่นั่งสองร้อยสามที่นั่งสามร้อย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าโดยเฉลี่ยคือคนละร้อย
อ๋อ คนละร้อยนะคะ
แต่ว่าที่ที่คิดว่าสองที่นั่งสองร้อยส่วนใหญ่คนจะมีเด็กมาด้วย
ค่ะ
เด็กกันนั่งไปได้เลยแต่คนลงเรือต้องเซ็นประกันในเรียบร้อยนะครับนะต้องอธิบายแผนที่เรียบร้อยใส่ชูชีพ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
พายเรือห้ามเล่นน้ำ
ค่ะ
ห้ามเล่นเด็ดขาด
ค่ะ
เพราะว่าช่วงที่พายเรือเราไม่ได้ตกแต่งอะไร
ค่ะ
เรามีที่เล่นน้ำโดยเฉพาะ คนที่พายเรือเสร็จเราจะแถมห่วงยางชูชีพไม่เล่นน้ำอีกไม่ต้องเช่าครับผม
อ๋อเพราะว่าที่นี่เน้นความปลอดภัยเป็นพิเศษ
ปลอดภัย ผมเน้นเรื่องความปลอดภัยมากครับอยากฝากคุณใหม่นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ของผมหนึ่งมีระบบวงจรปิด
ค่ะ
ข้อที่สองมีระบบวิทยุ
ค่ะ
สามมีระบบเครื่องขยายเสียง
ค่ะ
แล้วมีพนักงานนี่วิทยุนี่ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองผมเน้นเรื่องของการรักษาเรื่องรักษาธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่นำอาหารลงมา
ค่ะ
ไม่สูบบุหรี่ไม่นำสัตว์เลี้ยงอันนี้เราผมจะเน้นมากครับ
ค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ วันนี้คุณบุญชูมีอะไรจะฝากถึงนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวคลองสระแก้วที่นี่บ้างเชิญเลยค่ะ
ครับก็ขอฝากนะครับว่าถ้ามาเที่ยวกระบี่นะครับมีแต่ทะเล ถ้าคิดถึงน้ำจืดนะครับ แล้วก็ธรรมชาติจริงๆนะครับ
ต้องมาที่นี่ใช่ไหมคะ
ต้องมาที่ล่องคลองสระแก้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเปิดทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นบริการมีเปิดทุกวันครับ แต่ถ้าช่วงแล้งนี่อาจจะมีพี่น้องมามากนิดหนึ่งเพราะที่นี่มันเย็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนไม่เล่นน้ำก็เดินถ่ายเดินพักผ่อนอะไรได้ แต่หน้าฝนก็ก็มีแขกมานะครับ มีโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ที่เขามีครับเอเย่นทัวร์นี้ก็มากันเยอะช่วงนี้
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากจะมาร่องมาพายเรือคายักนะคะเดี๋ยวไหมจะฝากเบอร์แล้วก็เพจของคุณบุญชู
ครับ
นะคะไว้ใต้คลิปนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะไหมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์จากคุณบุญชูนะคะที่พาเรามาเที่ยวฟรีในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ครับครับเต็มใจครับเต็มใจเต็มใจ
ค่ะขอบขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็พายเรือคายักมาได้แค่ครึ่งทางนะคะก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ ไหมต้องขอขอบคุณคุณบุญชูมากเลยนะคะที่เป็นไกด์นำเที่ยววันนี้นะคะแล้วก็ให้ข้อมูลศึกษาแหล่งธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เรามาได้ครึ่งทางแล้วก็เราก็เลี้ยวกลับนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไหมพายเรือคายักนะคะไหมไปต่อไม่ไหวแล้วค่ะรู้สึกเหนื่อยมากๆเลยค่ะก็เลยขอเลี้ยวกลับนะคะ
ครับ เมื่อกี้ตอนที่คุณไหมเข้ามาตรงที่ประตูข้างหน้านะครับมันมีเก็บค่าธรรมเนียมนะครับตอนนี้ เราเข้ามาจากศาลาเรามาทางที่ขวานะครับที่เดินมามาถึงนี่เป็นท่าที่แปดนะครับเป็นท่าที่แปด ท่าที่แปดเรียกว่าท่าลำแพนนี่คุณไหมลงเล่นน้ำได้ตลอดเลยนะครับ ไปความยาวประมาณเกือบร้อยเมตรนี่นั่นที่สระลูกที่หนึ่งแล้วถ้าไปลูกโน้นนะครับโน้นสระลูกที่สอง ที่ที่คุณไหมเห็นตรงนี้ที่เล่นอยู่นี้เป็นเป็นต้นน้ำนะ ต้นน้ำนะครับน้ำจะไหลไปถึงท่าลงเรือประมาณสามร้อยเมตร พอเลยพอเลยตรงนั้นไปก็เป็นที่พายเรือ ครับที่เล่นน้ำผมผมบอกว่าตรงนี้เราเรามีความปลอดภัยมากหนึ่งเรามีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ และสองเรามีพนักงานดูแลตลอดเวลาแล้วการเล่นน้ำที่นี่ อ่าคุณไหมครับบอกก่อนนะของกินอะไรไม่ยกเว้นแต่น้ำนะไอ้อื่นนี้ไม่เอาลงเลยครับ เพราะเรารักษาธรรมชาติมากแล้วก็เรามีเชือกอยู่ในคลองเห็นไหมครับ ที่นี่นี่ครับนี่พรรคพวกนะครับ นี่มาจากอ่า ต่างเนี่ยนี่ครับพรรคพวกนะครับนี่มาบ่อยนะครับทีมนี้มาบ่อยเขาทำทัวร์ด้วยนะครับเรามีเชือกอยู่ทำไมมึงถึงมีเชือก เพราะเราต้องการให้เวลาเล่นน้ำ ถ้าเหนื่อยหรือใดเราสามารถที่จะจับเชือกช่วยเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับ
ค่ะหลังจากที่คุณบุญชูนะคะ พาเราไปพายเรือคายักชมธรรมชาตินะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะไหมก็พาน้องเข็มมาเล่นน้ำตรงนี้จะเป็นต้นน้ำเลยนะคะ น้ำที่นี่ใสแล้วก็เย็นมากๆเลยค่ะ เวลาเราเล่นน้ำนะคะ เราก็จะมองเห็นปลาตัวเล็กๆด้วยนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้จังเลยค่ะ เดี๋ยวไหมขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ ค่ะสำหรับทริปแรกของเราวันนี้ก็สนุกสนานกันมากๆ ตื่นเต้นกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการพายเรือคายักครั้งแรกในชีวิตของไหมเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีจากคุณบุญชูนะคะ ที่เป็นคณะกรรมการของที่นี่นะคะ คลองสระแก้วนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกระบี่นะคะ ไม่ได้มีทะเลอย่างเดียวนะคะ มาเล่นน้ำจืดก็สนุกสนานกันมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาชมวิวธรรมชาติที่นี่กันนะคะ วันนี้ไหมต้องขอตัวกลับก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมรอชมคลิปต่อไปนะคะ รักไหมชอบไหมอย่าลืมกดติดตามช่อง Zabzaa พาเที่ยวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ